สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมากินเยลลี่ไข่ดาวค่ะ อันนี้นะคะ ก็ซื้อมาจากเซเว่นราคา 25 บาทนะคะ เราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ มันก็จะมีแผ่นพลาสติกรองมาให้นะคะ เนื้อนุ่มๆยืดๆนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ นี่ค่ะเนื้อนิ่มๆยืดๆนะคะ ชิมกันเลยค่ะ รสสัมผัสนะคะเหมือนมัชเมลโล่ค่ะ แต่แค่มีความหนึบกว่านะคะ อร่อยดีนะคะ รสชาตินะคะก็นิ่มๆยืดๆค่ะ เมื่อกี้นะคะหนูกินส่วนของไข่ขาวนะคะ เดี๋ยวหนูจะมากินส่วนของไข่แดงบ้างค่ะ ไข่แดงนะคะมีความเป็นเยลลี่ ไม่นุ่มหนึบเหมือนไข่ดาว เอ้ยไข่ขาวนะคะ แล้วมันเป็นรสชาติมะม่วงนะคะ อร่อยดีค่ะ ค่ะหนูก็จะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ